หนึ่งร้อยถูกถูก ถ้าวันหนึ่งหนึ่งร้อยถูกร้อยหนึ่ง
โอ้โหอุตส่าห์เดินมาไกลต้องพิเศษหน่อย
มันนี่คือมาเช้านะ
เดี๋ยวเศร้าดิ
โอ้
เดี๋ยวเศร้า
โครงไก่เมื่อวานได้ใส่อยู่ป่ะ
เดี๋ยวมาก่อน
บรรยากาศยามเช้าทุกคน เตี๋ยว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 หากินเตี๋ยวอีกแล้วเตี๋ยวลุงแสงขาประจำเจ้าเก่า
เดี๋ยวไปโน่นนะ มีคนเรียก
โอ้ ขาประจำ
เดี๋ยวไปเรียกอยู่สองคน
โอ้ ขาประจำ
ที่เต็นเจ้าคนนึง
ครับครับ แมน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 
เรียก ไปนะผมเรียกว่าไปอยู่
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน แสน ขาประจำ บรรยากาศยามเช้าทุกคนพาชมบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศกับบรรยากาศยามเช้า แอบส่องช่างตัก ใบล้างเป็ด ขอชมบรรยากาศยามเช้าแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยามเช้าก็ยามเช้า ตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทราตรงไม่เจ็ด พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอห้าทีกัน เที่ยวลุงแสน ตัดมาหน้าร้าน ยามเช้าครับยามเช้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ